เอาน้ำแข็งนะเราได้ชาปากหนึ่งสอง เราจะมา ถอนฟันกันนะคะ อุปกรณ์คือล้างมือให้สะอาด เสร็จแล้วก็เอา ทิชชู่ดีกว่า ทิชชู่นี่มันเหนียว เดี๋ยวดึงฟันเอานิ้วได้อ้าปากครับเบาๆโยกได้เยอะแล้ว หนึ่งสองสาม ทำไมไม่เดี๋ยวอีกทีนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยๆกัน หนึ่งสองอดทนนะ ยังไม่หลุดเลยเหรอนะขอดูหน่อยดิก็ใกล้หลุดแล้วนะเนี่ยอีกนิดเดียวเอง <laughs> เอาน้ำแข็งนะเราได้ชาปากหนึ่งสอง สามหลุดแล้วท่านผู้ชม หลุดแล้วกัดกันกัดกันเลือดไหลกัดไว้ กัดไว้ลูกกัดไว้ก่อนห้ามเลือดไว้แป๊บนึงก่อน ห้ามเลือดไว้ก่อนนะคะ นี่หลุดแล้วฟันซี่เล็ก เอาหายไปไหนเด้อ นี่ฟันซี่เล็กเดี๋ยวนะ กัดกัดกัดไว้ก่อนลูกกัดห้ามเลือดไว้แป๊บนึงก่อน เลือดมันจะไหลสักครู่ นี่ทุกคนฟันเดี๋ยวนะ ให้ทุกคน
มันหักเลย
นี่ฟันหักแล้วเย้ ฟันซี่แรกอันนั่งนิ่งเลยได้เห็นฟันซี่แรก ฟันซี่แรกหลุดไปได้ด้วยดี โตเป็นหนุ่มเลย เจ็บไหมยังเจ็บอยู่ไหม
ไม่เจ็บ
หนูครับคุณครับกัดไปก่อนเดี๋ยวแม่ไปเอาไอ้นี่ดีกว่า ไอ้สำลีง่ายกว่ากัดไว้กัดไว้
ไอ้รู้สึกเจ็บอะไรเลย